นายสุวรงค์วงศ์ศิริรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกล่าวว่า อพวช มีภารกิจหลักในการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ผ่านการจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในพื้นที่อพวช คลองห้าปทุมธานีและนอกสถานที่ โดยครั้งนี้อพวช ได้นำนิทรรศการ Enjoy Science Careers สนุกกับอาชีพวิทย์มาจัดแสดงโดยได้รับความร่วมมือจากศูนย์การค้า เดอะสตรีทรัชดาในการเปิดพื้นที่จัดนิทรรศการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครสำหรับเยาวชนให้ได้มาเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างสนุกสนานทั้งนี้ยังถือโอกาสนี้ร่วมเฉลิมฉลองเดือนแห่งวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติที่ตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีอีกด้วย
กิจกรรม Enjoy Science Careers นะครับก็เป็นนิทรรศการเคลื่อนที่ชุดหนึ่งนะครับที่มีผู้สนับสนุนจากบริษัทเชฟรอนนะครับแล้วก็หลายที่นะครับทีนี้เรามีความร่วมมือกับเดอะสตรีทรัชดานะครับโดยที่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะนำจัตุรัสวิทยาศาสตร์มาจัดแสดงที่นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนการชิมลางก่อนนะครับก็จะมีอาชีพทางวิทยาศาสตร์ทำไมถึงจะต้องมีอาชีพทางวิทยาศาสตร์ก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นขับเคลื่อนประเทศของเราครับเด็กๆและเยาวชนแล้วก็กลุ่มครอบครัวก็จะได้เรียนรู้ว่าอาชีพทางวิทยาศาสตร์ยกตัวอย่างเช่นการที่จะเป็นวิศวกรในแท่นขุดเจาะน้ำมันนั้นจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรเด็กๆเยาวชนถ้าในอนาคตสนใจที่จะประกอบอาชีพเหล่านี้ก็จะได้มาเรียนรู้ว่าจะได้เตรียมตัวถูก
ขณะที่นายพงศักดิ์นันตะวันกุล กรรมการผู้จัดการศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ ว่าทางศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา มีแนวคิดในการใช้พื้นที่เพื่อสร้างกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับครอบครัวและเยาวชน เพื่อเติมเต็มให้เป็นศูนย์การค้าที่มีไลฟ์สไตล์ครบถ้วนในทุกด้าน โดยเล็งเห็นและตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศมาโดยตลอด จึงได้เกิดความร่วมมือกับทางอพวช จากกิจกรรมดังกล่าวเพื่อสร้างโอกาสและสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพทางวิทยาศาสตร์ให้กับเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจได้มีโอกาสเข้าร่วมงานดังกล่าวนี้
สำหรับศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดานะครับเราก็เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนนะครับซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตและเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับวันที่ สิบแปด สิงหาคม เราก็เลยได้มีการสนับสนุนพื้นที่นะครับให้กับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติในการจัดกิจกรรมนะครับในชื่อว่า Science Career คือในการให้น้องๆเยาวชนได้มาเยี่ยมบูธต่างๆ แล้วค้นหาว่าจริงๆอาชีพของนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตเนี่ยจะไปทำอะไรได้บ้าง ก็ดีใจนะครับที่เยาวชนได้มีความรู้สึกว่าสนใจใฝ่รู้ที่อยากจะเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับทางผมเองก็ได้มีการเชิญชวนโรงเรียนที่อยู่บริเวณรอบข้างของทางรัชดาไม่ว่าจะเป็นเขตห้วยขวางหรือเขตดินแดงนะครับเชิญน้องๆที่เลิกเรียนแล้วให้มาสัมผัสที่นี่
สำหรับนิทรรศการ Enjoy Science Careers สนุกกับอาชีพวิทย์ เป็นนิทรรศการที่นำเสนอถึงอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ที่มีความสำคัญอย่างมากในการพัฒนาประเทศในหลาย ๆ ด้าน ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศไทยในยุค สี่จุดศูนย์ ที่มีบทบาทสำคัญในอาชีพและอนาคตของประเทศ อาทิ นิทรรศการวิศวกรภูมิศาสตร์สารสนเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และนักพัฒนาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติเป็นต้น โดยนิทรรศการ Enjoy Science Career สนุกกับอาชีพวิทย์ จะจัดแสดงทุกวันในห้วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาบริเวณลานกิจกรรมศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ